สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์สวัสดีชาวสองสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ ยินดีต้อนรับทุกคนนั้นเข้าสู่ช่องพิมพ์พัส4289เนาะและคลิปนี้เนี่ยจะเน้นในการทำนายความรักของคุณนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2566 นี้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะทุกคนมาเริ่มฟังคำทำนายกันได้เลยนะคะ แต่อย่าลืมนะวันนี้คือการดูทำนายดวงแบบทั่วๆไป ดังนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าเรื่องราวต่อไปนี้อาจจะเกิดขึ้นแบบสลับกันบ้างก็ได้ ให้คุณนั้นดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ อันนี้เนี่ยจากไพ่ที่ขึ้นมาชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนาะที่ผ่านมาแอบไปซุ่มเงียบแอบไปทำอะไรคนเดียวหรือเปล่าคะไพ่เทพพฤหัสบดีเนี่ยแปลว่าเหมือนในช่วงที่ผ่านมานั้น เหมือนคุณเองก็คิดเหมือนกันอะไรอย่างไงเหมือนกันว่าจะใช้ชีวิตยังไงเดินตัวเองยังไงหรือว่าจะไปทางไหนเนาะแล้วก็บางทีเนี่ยบางคนอาจจะมีการศึกษาเรียนรู้อะไรยังไงเพิ่มเติมด้วยนะคะทุกคนนะมีเรื่องเกี่ยวกับพวกบุพการีพ่อแม่ ญาติพี่น้องครูอาจารย์หรืออะไรต่างๆนานาเข้ามาในชีวิตคุณด้วยนะอาจจะยื่นมือเข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรืออะไรแบบนี้ก็ได้อารมณ์ประมาณว่าถ้าสิงห์ยังโสดอยู่ก็จะมีแต่คนถามว่าเอ๊ะทำไมยังโสดอยู่ล่ะทำไมไม่มีแฟนทำไมไม่อะไรยังไงอะไรแบบนั้นนะคะทุกคนนะเหมือนทุกคนจับจ้องทุกคนอยากรู้เรื่องราวของตัวคุณนะคะว่าตัวคุณเองนั้นเป็นยังไงบ้างโอเคไหมสบายดีไหมหรือว่าเป็นยังไงนะคะก็คือเหมือนแบบว่าผู้ใหญ่เป็นห่วงคุณนั่นแหละค่ะคุณสิงห์เนาะแต่จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้แล้วนั้นน่ะเหมือนคุณจะโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็คำพูดค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยอย่างที่อุ้มบอกตั้งแต่แรกคือมันจะมีเรื่องการติดต่อ ไม่ใช่ติดต่อสื่อสารอย่างเดียวนะมันจะมีในเรื่องของการแบบเขาเรียกอะไรอะศึกษาเรียนรู้นะคะบางคนอาจจะมีการติดต่อสื่อสารไปถึงต่างประเทศหรือว่าอะไรพวกนี้ด้วยก็ได้นะคะหรืออาจจะมีคู่รักคนรักเข้ามาเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนาอะไรตรงนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันเนาะแต่ในช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนอารมณ์ของคุณน่ะจะสวิงนิดนึงไหมคะคุณสิงห์เนาะเพราะว่าคุณสิงห์เองอ่ะจริงๆแล้วว่าเขาเป็นคนที่กล้าพูดกล้าทำกล้ายอมรับผิดถ้าเกิดฉันทำอะไรขึ้นมาฉันอะไรยังไงขึ้นมาฉันพร้อมทุกอย่างฉันพร้อมรับผิดชอบในทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำไปที่ฉันได้ลงมือทำไปอะไรแบบนั้นนะคะแล้วเขาเองอ่ะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวเองสูงมากๆเลยนะคะและเทพพระพุทธขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าเขาเองอ่ะเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ค่อนข้างไกลอะค่ะเวลาพูดเวลาอะไรยังไงแล้วมันจะมีคนฟังมันจะมีคนรู้สึกว่าเวลาที่ได้ยินเสียงได้ยินคำพูดของคุณก็รู้สึกว่าเนี่ยน่าคอยตามนะรู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ยมีความเป็นผู้นำจังเลยรู้สึกว่าถ้าได้ฟังคนคนนี้พูดฟังคนคนนี้คุยแล้วมันน่าจะทำให้ชีวิตของเราหรือว่าอะไรของเรานั้น ดำเนินหรือว่าเดินไปในทางที่มันดีมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนาะแต่ช่วงนี้จัดการอารมณ์ตัวเองนิดนึง เอาแน่เอานอนกับตัวเองไม่ได้นะ แล้วก็ระวังใครบางคนที่เดี๋ยวกลับไปกลับมาด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีเมษก็ได้ หรืออาจจะเป็นชาวราศีธาตุลมก็ได้นะคะธาตุลมก็คือชาวราศีเมถุนตุลกุมอะไรแบบนี้นะคะ ที่จะวนเวียนเดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวก็อะไรอย่างไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเธอคุณเองนั้นก็แบบว่า ฉันอยากจัดการชีวิตของฉันได้แล้วว่าจะให้ชีวิตของฉันนั้นเดินไปทางไหนโฟกัสทางไหนหรือว่าจะอะไรยังไงต่อไปเนาะแต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นน่ะบางทีมันจะมีความไหวหวั่นความหวั่นไหวเข้ามาบ้างนะคะคุณสิงห์นะ ถ้ามีเสียงอะไรเข้ามาก็ขออภัยด้วยนะคะพอดีอุ้มเปิดประตูไว้เนาะเปิดประตูระเบียงไว้เพราะว่าอยากฟังเสียงนก <laughs> โอเค ขอดูสิ่งเพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะมีไพ่สี่ดาบเหรอ หกดาบคว่ำ ไพ่คว่ำเข้ามาด้วยนะคะไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นมา เลือกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสิ่งที่กำลังโสดนั้นแต่เป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเลือกเยอะมากๆเลยเหมือนคุณต้องการใครสักคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆคุณได้จริงๆเคียงคู่กับคุณได้จริงๆแล้วก็เป็นคู่กับคุณได้จริงๆนะในช่วงจังหวะนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณลองเปิดใจดูนะจะมีคนเข้ามามากหน้าหลายตามากๆเลยนะคะคุณสิงห์เนาะอย่าเก็บตัวเองเป็น introvert มากเกินไปลองเปิดตัวเองเข้าไปบ้างนะคะคุณจะมีโอกาสได้เจอคนนู้นคนนี้คนนั้นเข้ามาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะนะคะแล้วมีโอกาสที่จะได้เจอคู่ด้วยคู่ของคุณอาจจะเป็นชาวเมถุนก็ได้หรืออาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกเนาะแต่ว่าอย่าเลือกมากเกินไปนะเลือกมากเกินไปลาภก็อาจจะหายเหมือนกันนะคะคุณเนาะเพราะว่าในจังหวะนี้เนี่ยคนโสดมีโอกาสที่จะได้เจอคู่เฮ้ยมันได้เจอคู่ ไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมาคือไพ่คู่ไพ่ความรักที่ดีไพ่สิ่งดีๆที่จะเข้ามาเติมเต็มในชีวิตคุณนะคะอุ้มเข้าใจแหละชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์กว่าที่คุณจะโสดมาได้เนี่ยคุณผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะคุณสิงห์เนาะไม่ว่าความสัมพันธ์ที่มันเหมือนจะเป็นครอบครัวความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามันเหมือนจะโอเคแล้วมันเหมือนว่ามันจะใช่แล้วแต่พอไปไปมามามันกลับไม่ใช่ซะงั้นมันกลับแบบว่าเฮ้ยมันเป็นความสัมพันธ์หรือเป็นอะไรบางอย่างที่มันกลับเป็น toxic ซะอย่างนั้นนะคะทุกคนนะมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าการที่จะรักครั้งใหม่การที่จะเดินไปกับใครสักคนหนึ่งนั้นคุณต้องคิดเยอะๆคุณต้องวางแผนเยอะๆก่อนที่คุณนั้นจะได้ลงมือทำก่อนที่คุณนั้นจะได้เดินไปกับใครอะค่ะคุณสิงห์นะเหมือนคุณค่อนข้างที่จะเป็นกังวลในเรื่องตรงนี้มากๆเลยแต่ถ้าคุณเปิดใจ แต่ถ้าคุณอะไรยังไง คุณมีโอกาสที่จะเจอความรักที่ดี คนรักของคุณที่จะเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะพอเทพพฤหัสบดีขึ้นมานะคะแล้วก็เป็นคนที่ ดูเฉิดฉายดูโดดเด่นนะคะเพราะว่าเทพพุทธเนี่ยถ้าเกิดว่าไปศึกษาตำราของท่านดีๆแล้วเทพพุทธเนี่ยเขาจะมาจากช้างอุ้มจำไม่ได้แล้วว่ากี่เชือกนะคะเขาจะเอามาบดรวมกันนะคะแล้วพระอิศวรเขาก็จัดการนะคะ ตรงนั้นแล้วก็ทำให้มาเป็นพระพุทธเนี่ยค่ะนี่ค่ะพระพุทธองค์สีเขียวๆตรงนี้ทรงช้างนั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยเขาจะมีพลังมีอานุภาพมีอะไรยังไงค่อนข้างที่จะเยอะช้างเนี่ยเวลาอยู่ในป่าเนี่ยเขาสามารถที่จะสื่อสารพูดคุยอะไรยังไงกันได้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครดูสารคดีหรืออะไรยังไงบ่อยๆนะเพราะว่าเขาจะรับรู้แรงสั่นสะเทือนหรือว่าอะไรต่างๆนานาได้ดีด้วยถึงเขาจะตัวใหญ่ถึงเขาจะอะไรยังไงก็จริงนะคะคุณสิงห์เนาะยังไงก็ลองดูก็แล้วกันเนาะคนที่สื่อสารเจรจาเก่งพูดจามีเหตุผลเป็นหลักการครูอาจารย์หรือว่าเป็น คนเกิดวันพฤหัส อะไรเงี้ยหรือคนเกิดวันพุธหรือคนเกิดราศีเมษหรือว่าอาจจะเป็นตามที่อุ้มบอกก่อนหน้านี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะยังไงก็ลองดูนะคะเป็นกำลังใจให้กับคุณทุกคนเนาะอยากได้ละเอียดกว่านี้ก็สามารถทักไลน์หรือว่าทัก Facebook มาได้นะคะได้ทั้งสองทางเลยนะโอเคค่ะคุณสำหรับใครสักคนหนึ่งอุ้มแอบเห็นนะว่าเลิกกันก็เลิกกันไม่ขาดแล้วแอบมีความสัมพันธ์ที่เหมือนจะชัดเจนแต่ก็ไม่ชัดเจนนะมันคืออะไรอย่างไงมันคืออีหยังนะคะจากไพ่ที่ขึ้นมาเป็นไพ่ The World ว่าแล้วค่ะทุกคนคือแบบมันไม่ชัดเจนจริงๆแล้วก็เป็นไพ่ The Devil เราไม่รู้เหมือนกันว่าในสถานะตรงนี้เนี่ยคุณสิงห์ไม่รู้เลยว่าเราคบกับเขาไหมเราไปกับเขาไหมหรือว่าเรากับเขาอยู่ในสถานะไหนบางทีบางครั้งเราจะรู้สึกว่าเหมือนเขาให้ความสำคัญกับเราจังเลยนะคะแต่บางทีบางครั้งเขานึกจะปล่อยเราทิ้งขว้างปล่อยเราไว้ตรงนั้นเขาก็ปล่อยเราไว้อย่างนั้นเลยนะคะคุณสิงห์เนาะมันเลยทำให้เรารู้สึกสับสนนะสับสนมากๆเลยจะเอาอย่างไงจะไปทางไหนนะคะบางทีกลืนไม่เข้าคายไม่ออกไม่รู้จะเดินยังไงเลยนะคะอย่างที่บอกเนาะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยคือแบบว่าคุณต้องมีความเป็นผู้นำคุณต้องรู้ว่าคุณจะเดินยังไงคุณต้องวางแผนชีวิตให้กับตัวคุณเองว่า1 2 3 4คุณจะเดินไปทางไหนคุณจะมีชีวิตยังไงคุณจะปฏิบัติตัวอย่างไรเนาะแต่พอมาเจอสถานการณ์แบบนี้ความสัมพันธ์แบบนี้หรืออะไรตรงนี้ค่ะทุกคนดังนั้นนะมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยโอเคอ่ะมันรู้สึกมันไม่ดีอะค่ะคุณสิงห์มันไม่รู้ว่าจะให้ตัวเองนั้นโฟกัสกับอะไรดีมันไม่รู้ว่าจะให้ตัวเองนั้นเดินไปกับอะไรอย่างไงดีกับความสัมพันธ์แบบนี้ดีไหมกับอะไรอย่างนี้ดีไหมหรือว่าฉันควรจะปรับหรือว่าฉันควรจะไม่ปรับหรือว่าฉันควรที่จะอะไรยังไงดีคืออยากได้คำพูดอยากได้อะไรบางอย่างที่ชัดเจนชัดเจนในที่นี้จากอีกคนนึงที่คุณกำลังดิวอยู่นะคะดูอีกคนนึงซิที่คุณกำลังดิวอยู่ว่าเป็นยังไงบ้างเป็นไพ่ควีนถือเหรียญธาตุดิน กันพฤษภมังกรนะคะ The Magician โหสิงห์เธอเจอคนที่ อิทธิฤทธิ์ใช้ได้เลยนะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยเจรจาสื่อสารหรือว่าอะไรยังไงก็ตามนะคะ แล้วเป็นคนที่ไม่ยอมอะไรง่ายๆด้วย ถ้าเกิดว่าเขาคิดว่าอันนี้ถูกต้อง อันนี้ทำได้ อันนี้อะไรยังไงได้ คือเขาจะทำ เขาจะดันดันไปเรื่อยๆเลยอะค่ะคุณสิงห์นะ แล้วเป็นคนที่ไม่ยอมคนไม่ยอมใครไม่ยอมอะไรใดๆทั้งสิ้น แล้วก็เป็นคนที่เหมือนเขารู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณเป็นคนแบบไหน คุณ อะไรอย่างเงี้ย คือแบบคุณแทบจะไม่ทันเขาเลยอะคุณสิงห์เอ้ยไม่ใช่สิคุณทันเขา แต่คุณแทบจะแบบฉันทันคุณนะ แต่ฉันต้องตามคุณนะมันเป็นอารมณ์ประมาณนี้ค่ะคุณสิงห์ ใช่ แล้วก็ยังไงต่อบ้างคะ เป็นไพ่สามดาบเกี่ยวข้องกับเหมือนรักสามเศร้าไหมเหมือนรักสามเศร้าเราสามคน อะไรที่จะชัดเจน แต่มันก็ยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ อะไรที่มันคิดว่ามันจะดีแล้ว มันคิดว่ามันจะโอเคแล้ว แต่มันก็ยังไม่โอเคขนาดนั้น มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันเหมือนต้องคิดตรึกตรองไตร่ตรองใหม่ว่า เอ๊ะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นยังไง มันจะเดินยังไง มันจะไปทางไหน หรือว่ามันจะโอเคอะไรต่างๆนานาไหมนะคะ คุณสิงห์นะ โอเค ตามด้วยไพ่10เหรียญนะ คือแบบว่า ยังไงก็ได้เหอะ อยากมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงจริงจังชัดเจนได้แล้ว หรือว่าอยากเดินออกจากบ่วงนี้ได้แล้วนะคะ แล้วจะยังไงคะ เขาคนนี้จะยังไงคะ เป็นไพ่ The Emperor เฮ้ย นึกออกปะ บอกกับสิงห์ว่าสิงห์เธอเติบโตได้นะ เธอสามารถที่จะมีชีวิตของเธอเองได้นะ แต่ว่า คือเขาก็ยังมีเหมือนแบบลูกตุ้มอะที่ถ่วงขาคุณไว้อยู่อะทำให้เวลาคุณเดินหรือว่าเวลาคุณทำอะไร มันทำไม่สุดขนาดนั้นน่ะคุณสิงห์ซึ่งเอาจริงๆ ซึ่งคนคนนี้คือแบบไม่ธรรมดาเลยนะ เพราะไพ่เขาที่ขึ้นมานี่คือแบบใช้ได้เลยนะคะคุณสิงห์เอาจริงๆนะ แล้วสิงห์เองนะคะสิงห์จะทำไงต่อไปกับเขานะคะ เป็นไพ่ The Temperance เหรอ The Temperance แล้วก็จะเป็นไพ่ ห้าถ้วย แล้วก็จะเป็นไพ่ เก้าไม้เท้า จะไปก็จะไป จะอยู่ก็ไม่รู้จะอยู่ยังไง จะทำอะไรก็ทำไม่ได้ แล้วอุ้มเชื่อว่ามันติดในบ่วงนี้มาค่อนข้างที่จะนานแล้วด้วยนะคะ โอเค อุ้มใช้ไพ่สำรับนี้แล้วกันเนาะ แล้วเดือนสิงหาคมนี้สิงห์กับคนคนนี้เนี่ย คนที่เหมือนสถานะไม่ชัดเจนเนี่ย เขาจะเป็นยังไงต่อไปคะ พระวิษณุกรรมนะคะทุกคนก็คือว่าอุ้มคิดว่าก็ยังไปด้วยกันอยู่แหละ หนุมานทุกคนคือแบบแต่มันหนักมากๆมันอะไรอย่างไงมากๆเลยนะคะทุกคนนะไพ่หนุมานขึ้นมาเนี่ยอุ้มรู้สึกว่าเหมือนพวกคุณสองคนนั้นอาจจะมีการแบบว่าฉันก็เป็นแม่ทัพโอเคปะอีกคนหนึ่งก็เป็นแม่ทัพแล้วก็มันจะมีความที่เหมือน อุ้มจะใช้คำว่าอะไรดีอะ คือต่างคนต่างดึงเหตุผลของตัวเองออกมาซึ่ง มันก็ทำได้แหละมันก็ควรที่จะทำในการที่จะดึงเหตุผลดึงอะไรยังไงของตัวเองออกมาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วอ่ะมันก็คงจะแบบมันเหมือนมีแต่อีโก้มันเหมือนมีแต่อะไรยังไงก็ไม่รู้อะค่ะในความสัมพันธ์นี้มันเลยยิ่งทำให้อุ้มมองแล้วอุ้มรู้สึกว่ามันหนักอะในช่วงจังหวะเนี้ยคืออยากพูดอะไรก็พูดอยากทำอะไรก็ทำอยากอะไรก็อันนั้นแล้วก็ไม่ค่อยสนใจในความรู้สึกซึ่งกันและกันสักเท่าไหร่อะนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมีเทพจันทร์ขึ้นมาค่ะทุกคน เวลาหวานก็คือหวานสุดฤทธิ์เลยอะเวลาหวานก็หวานสุดฤทธิ์เลยนะคะทั้งคุณและเขามันจะแบบหวานก็คือแบบหวานมากๆแต่เวลาที่นึกจะทำอะไรก็ทำนึกจะอะไรยังไงก็เป็นแบบนั้นนะคะดังนั้นสถานการณ์ในช่วงเนี้ยอุ้มสรุปได้แค่ว่ามันขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เขาก็จะมีที่ยืนของเขาเองคุณก็จะมีที่ยืนของคุณเองแล้วต่างคนน่ะที่ยืนมันสูงอะค่ะด้วยกันทั้งคู่ดังนั้นน่ะคือการที่จะลดอีโก้เข้ามาหากันน่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าคุณเองก็ไม่ยอมเขาเองเขาก็ไม่ยอมนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมันมีความหวานเข้ามาไงเทพจันทร์ขึ้นมาไงเทพจันทร์ก็คือมาจากนางฟ้า12ตนถ้าจะไม่ผิดนะคะก็คือขยำรวมกันกลายเป็นเทพจันทร์ก็คือแบบมีความสุขซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ เนี่ยอาจจะแบบว่าเกิดเป็นชาววันจันทร์ก็ได้นะหรือว่าเป็นคนที่เกิดปีวอกก็ได้นะ เอาจริงๆใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกสถานะหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีความรักเนาะใครที่รู้สึกว่า สถานะไหนดีหรืออะไรยังไงดีก็ดูให้จบคลิปไปก่อนก็ได้นะเราค่อยฟันธงว่าตัวเองอยู่สถานะไหนหรืออะไรยังไงเนาะการหาราศีเนี่ยจะแบ่งตามตะวันออกตะวันตกก็ได้นะคะหรือตามลัคนาตามดาวศุกร์ตามอะไรยังไงก็ได้นะคะเอาที่คุณรู้สึกว่าดูแล้วมันตรงกับตัวคุณนะบางคนดูตามดาวศุกร์แล้วตรงดูตามลัคนาแล้วตรงดูตามโหราศาสตร์ตะวันตกแล้วตรงตะวันออกแล้วตรงอะไรแบบเนี้ยมันแล้วแต่ดวงจรแต่ละคนด้วยมันไม่เหมือนกันนะคะดังนั้นอย่าไปคิดอะไรมากมายนะอันนี้เป็นความรักแล้วดังนั้นอันนี้เป็นความรักแบบ เจ้มจนแล้วดังนั้นมันอาจจะแบบมีความแบบสลับกันบ้างหรืออะไรยังไงกันบ้างก็ได้นะคะ ทำไมตอนอัดคลิปต้องมีเสียงอ่ะ <coughs> ขอดูตัวตนชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ที่มีความรักในช่วงนี้หน่อยนะคะ เป็นไงบ้าง มีไพ่ Page of Cups ขึ้นมานะ ไพ่ Page of Cups ขึ้นมาใบแรกเลยเหรอ สามไม้เท้า ฮัลโหล ยังไง สามไม้เท้า Page of Cups นะคะ แล้วก็จะเป็นไพ่เก้าเหรียญ <coughs> ขอดูตัวตนเขาคนนั้นที่สิงห์กำลังคิดถึงอยู่นะตอนนี้หน่อยนะคะ เป็นไพ่ห้าเหรียญเหรอ10เหรียญ แล้วก็จะเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าคว่ำขอดูไพ่หลักให้ความสัมพันธ์นี้หน่อยสิ คิงดาบนะคะ มีอะไรยังไงเข้าใจผิดกันไหม ไม่เข้าใจกันไหมนะ ความสัมพันธ์มันเหมือนจะดีอยู่แล้ว แต่มันเหมือนลดความสัมพันธ์ลงไป ลดความสำคัญลงไปในความสัมพันธ์นี้ นะคะ The Strength The Lover โอเค ได้แล้วค่ะ มาจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ คุณสิงห์เนาะก็คือว่าอุ้มคิดว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนน่ะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเรียนรู้กันนะ เหมือนมาด้วยกันนะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีซึ่งกันและกันนะคะบางคนเรียนรู้ถึงขนาดแบบว่าผู้ใหญ่รู้จักกันด้วยนะคะ หรืออาจจะมีความสัมพันธ์ที่จริงจังชัดเจนเนาะจริงจังชัดเจนในที่นี้ก็อย่างที่บอกว่าผู้ใหญ่รู้จัก หรืออาจจะแบบว่ารู้สึกว่าฉันลง detail เยอะจังเลยกับคนคนนี้ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะจริงจังจังเลยกับคนคนนี้นะคะ คุณสิงห์เนาะแต่คุณก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าความสัมพันธ์นี้มันจะสามารถที่จะเดินไปด้วยกันได้ไหมมันมีปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่างเข้ามาในความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะคะ คุณทำให้คุณรู้สึกคิดมากทำให้คุณนั้นรู้สึกคิดหนักว่าเอ๊ะจะเอายังไงจะเดินยังไงจะไปยังไงในความสัมพันธ์นี้นะคะ รู้สึกว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันก็โอเคนะ มันก็ดีนะ แต่ว่าการที่เราสองคนนั้นจะเดินไปด้วยกันเรื่อยๆอะค่ะทุกคน มันอาจจะต้องเป็นอะไรที่ทำความเข้าใจกันมากกว่านี้ไหมทำความรู้จักกันมากกว่านี้ไหมหรืออะไรยังไงกันมากกว่านี้หรือเปล่านะคะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยถึงเขาจะมีบทบาทที่แบบเป็นผู้นำเจ้าระเบียบหรือว่ากล้าคิดกล้าทำหรืออะไรยังไงก็ตามอะค่ะคุณแต่เขาเองอะเวลาสิงห์ว่างๆเขาก็จะเหมือนแมวอะเขาจะมีความขี้เล่น มีความอะไรตรงนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งบางทีบางครั้งอะคู่ของเขาอาจจะไม่เข้าใจในตัวเขาสักเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นน่ะมันก็เลยจะทำให้คู่ของเขารู้สึกว่า เอ้ย อันเนี้ยสิงห์จริงจังกับเขาไหม สิงห์พร้อมที่จะเดินไปกับเขาไหม หรือว่าสิงห์แค่เล่นๆกับตัวเขาคนนี้ แค่เล่นกับหัวใจของเขาหรือเปล่า ซึ่งตัวเขาเองอะค่อนข้างที่จะจริงจังกับคุณนะ เขาค่อนข้างที่จะแบบพร้อมทุกอย่างเลยที่จะเดินไปกับคุณ เดินไปในอนาคตกับคุณ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณนะ เหมือนเขาแบบเขาพร้อมมากๆเลยอะค่ะ คุณสิงห์เนาะ และเป็นไพ่สามเหรียญด้วย ตรงนี้คือแบบ มันเหมือนมี ความรู้สึกข้างในอะว่าแบบ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากถึงขั้นแต่งงาน มีความรักหรืออะไรยังไงกันเลย มีความรักที่จริงใจจริงจังซึ่งกันและกันเลย The Lover ขึ้นมาตรงนี้ด้วยอะคือจริงๆแล้วอะหลักๆแล้วข้างในแล้วอะคือพวกคุณสองคนอะรักกันมากๆเลยนะคะ แต่ว่ามันอาจจะต้องปรับนิดนึงในเรื่องของความเข้าใจซึ่งกันและกันนะบางทีบางครั้งจะมีการเข้าใจผิด เขาคนนี้มีความนอยมีความน้อยใจอยู่นะคะ คุณสิงห์นะ เหมือนเขารู้สึกว่าบางทีบางครั้งสิงห์ก็สนใจเขา บางทีสิงห์ก็ไม่ค่อยสนใจเขาสักเท่าไหร่นะคะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เองก็รู้สึกว่าพอเงียบ คนคนนี้ก็เงียบเกินไป แต่พอจะมาก็มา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 อย่างนั้นนะคะ งานการทำไหมหรืออะไรอย่างไงไหมนะคะ เพราะสิงห์เองก็ต้องการใครสักคนหนึ่งที่มั่นคงเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีแค่ความรักอย่างเดียว มันต้องมีความมั่นคงด้วย มันต้องมีทุกอย่างอะที่สามารถที่จะไปด้วยกันได้ที่จะเข้ากันได้ แล้วก็สามารถที่จะเคียงคู่ซึ่งกันและกันได้จริงๆอะนะคะ คุณสิงห์เนาะแล้วก็ไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ยมันคือแบบ อาจจะต้องใช้ความพยายามกันสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันเหมือนเจอกันคุยกันคุยกันมานานแล้ว รู้จักกันมานานแล้ว บางคนถึงขั้นแบบอย่างที่อุ้มบอกเนาะว่าแบบมันเหมือนจริงจังแล้วอะแต่มันเหมือนยังทำความเข้าใจกันไม่ได้100%มันมีความเกรงใจเยอะมากในความสัมพันธ์นี้ แล้วมันรู้สึกว่าจะทำอะไรจะขยับตัวอะไร มันรู้สึกแบบมันอึดอัดอะค่ะคุณนะสำหรับเขาคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้ธาตุดินคือชาวราศีกันย์พฤษภมังกรนะคะหรือว่าอาจจะเป็นชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ ขอเปิดไพ่ขอเพิ่มอีกสักนิดนึงนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนเกิดวันอังคารก็ได้นะคะ เทพอังคารขึ้นเนาะ เนี่ย แต่มันไพ่ใบนี้ขึ้นมาค่ะคุณ เหมือนเขารู้สึกว่าตัวคุณเองมีตัวเลือกมีทางเลือกอื่นๆใดๆนอกจากเขาไหม ตัวคุณเองนั้นโฟกัสที่เขาคนเดียวหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ คุณสิงห์นะ ถามว่าในตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณสิงห์นะคะ เป็นไพ่นางสีดาทุกคนกันนะคะ ก็คือว่าเหมือนเขาต้องเฝ้านั่งรอนอนรอรอคอยคุณอยู่ตรงนี้นะคะ เหมือนนางสีดารอคอยพระรามถูกไหมก็คือจำได้ไหมศึกกรุงลงกานะคะ นางสีดาเนี่ยเขาก็จะไปอยู่ที่ เมืองกรุงลงกาเนาะเพราะโดนท่านทศกัณฐ์จับไปถูกไหม ดังนั้นน่ะก็เลยทำให้นางสีดาต้องเฝ้าคอยว่าเมื่อไหร่อ่ะพระรามจะมาสักทีพระรามก็มีอิทธิฤทธิ์ใช่ไหมแทนที่จะแผงศรไปหาเมืองนั้นเลยก็ไม่ค่ะถมทะเลไปจ้าถมทะเลไปกี่ปีก็ไม่รู้กว่าจะได้นางสีดามานะคะคุณ แล้วนางสีดาเนี่ยเขาก็รักรักรักแต่พระรามรักมากๆรักฝังจิตฝังใจมากๆเลยนะคะไม่ว่าในตอนนั้นพระรามจะต้องออกบวชหรือพระรามจะต้องอะไรยังไงก็ตามเนาะถ้าศึกษาประวัติเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยเขาจะมีในเรื่องของยายเฒ่าคนหนึ่งที่เขาอาจจะไม่ชอบพระรามสักเท่าไหร่เนาะแล้วเขายายเฒ่าคนนี้เนี่ยเขาจะเป็นคนรับใช้ของหนึ่งในมเหสีที่เป็นพ่อของพระรามนะคะเขาก็เลยทำให้มเหสีองค์นั้นน่ะเขาใช้อะไรล่ะ ใช้ สิ่งที่เขาเคยทำนะคะสิ่งที่เขาเคยทำให้กับพระมหากษัตริย์นะคะอย่างเช่นไม่ใช่อย่างเช่นหรอกคือแบบว่าตอนนั้นน่ะเวลาที่เขารบอะค่ะมันจะมีขึ้นล้อเนาะมันจะแบบล้อมันต้องมีเพลาอะค่ะซึ่งมเหสีองค์เนี้ยเห็นเพลามันหลุดละมเหสีองค์เนี้ยก็เลยเอาแขนสอดเข้าไปแล้วมเหสีองค์เนี้ยก็บอกว่าบอกกับ พระมหากษัตริย์ที่เป็นพ่อของพระรามว่าถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ฉันขอพรหนึ่งข้อจากคุณแต่ฉันยังไม่บอกนะว่าฉันจะขอจากคุณตอนไหนหรือว่าอะไรยังไงนะคะแต่พอดีนางเฒ่าเนี่ยโดนพระรามแกล้งแล้วนางเฒ่าเนี่ยมาเป่าหู ของพระมเหสีองค์นี้ก็เลยทำให้พระมเหสีองค์เนี้ยเกิดที่แบบว่า พระรามอ่ะจะขึ้นก็ได้จะอะไรไงก็ได้แต่ขออย่างเดียวขอให้พระรามไปบวชก่อนแล้วค่อยมาขึ้นตอนนี้ให้ลูกฉันละขึ้นไปก่อนอะไรแบบนี้นะคะดังนั้นมันก็เลยแบบเป็นศึกเป็นอะไรต่างๆนานามาแบบอลังการมากๆเลยแต่จริงๆแล้วมันต้องเล่าไปถึงนู่นเลยค่ะทุกคนนนทกเอ่ย <laughs> อันนี้ก็จะวรรณคดีเกินไปไหมนะคะ อันนี้สรุปแบบย่อๆนะไม่รู้ทุกคนจะเข้าใจไหมนะคะ โอเคค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวเขาเองอ่ะก็รู้สึกว่าตัวคุณเองอ่ะมีความเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเองรู้สึกว่าสิงห์อ่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆมีคนมากหน้าหลายตาที่ชอบชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ซึ่งเขาคนนี้รู้สึกว่ามันเป็นความรักที่มันเหมือนแบบรักทรมานจังเลยอะไรจังเลยนะคะแต่เขาก็ยังหวังอยู่ว่าจะเป็นความรักที่ดีได้นะสำหรับเราสองคนในสักวันหนึ่งเนาะเพราะว่าเทพศุกร์ขึ้นนะคะก็คือเป็นพระสุรัสวดีนะคะพระนางสุรัสวดีเนาะก็คือแบบว่าความสุขความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าเขามองมาที่คุณเขาจะได้เห็นความรักจากคุณจริงๆนะคะประมาณนั้นเนาะส่วนตัวคุณเองก็รู้สึกว่าเหมือนอยากให้เขา สิ่งยังไง ใช่ เนี่ยแหละก็คือว่าสิงห์เองอ่ะก็อยากให้เขาแบบว่าเป็นยังไงก็คือแบบว่าอยากให้เขานั้นน่ะก็คือแสดงออกมาซะว่าจริงใจกับสิงห์ไหมชอบสิงห์จริงๆไหมอะไรกับสิงห์จริงๆไหมเดี๋ยวสิงห์จะจัดการพิพากษาสิงห์จะเป็นการที่ดูเองนะคะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพระโพธิ์ศพพระแม่โพธิ์ศพตรงเนี้ยคือชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์อ่ะคือให้ใจเขาเต็มแล้วแหละให้ใจเขาเต็มประตูแล้วแหละแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมันอยู่ที่เขาด้วยว่าเขาจะทำแบบไหนเขาจะทำยังไงสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาอะไรยังไงสิงห์ดูอยู่นะแล้วก็มองอยู่ด้วยว่าจะสามารถที่จะทำได้ไหมนะคะหวังว่าจะไม่เป็นความรักเหมือนเมขลากลามสูรนะคะ นั่นแหละแล้วก็เห็นไหมเทพศุกร์คือมันความรักอะค่ะทุกคนความรักขึ้นมาคู่กันขนาดเนี้ยดังนั้นพวกคุณสองคนคือข้างในอะมันคือความรักจริงๆนะคะ ดังนั้นไม่พูดอะไรเยอะแล้วก็คือว่าอะไรก็ตามที่ ชาวสองสัญญากับคุณสิงห์ว่าจะทำแบบนู้น1 2 3 4ให้ได้คุณต้องทำให้ได้นะส่วนชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์จะมองและพิจารณาและพิพากษาเองว่าอันเนี้ยมันเป็นอะไรแบบไหนที่เขาสัญญาว่าเขาจะทำให้กับคุณไหมหรือว่าเขาจะอะไรยังไงต่อไปกับคุณนะคะแล้วก็ในอนาคตยังไงยังไงไพ่ขึ้นมาตรงเนี้ยไม่ใช่ในอนาคตปัจจุบันเนี่ย คือยังไงยังไงก็รักกันอยู่แล้วเพราะว่า The Lover ก็ขึ้นนะคะพระศุกร์ขึ้นทั้งสองคนแปลว่าพวกคุณสองคนข้างในคือรักกันมากนะ แล้วก็ในส่วนแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เป็นไพ่10ไม้เท้านะมากับไพ่7เหรียญนะอาจจะรู้สึกแบบว่าหนักๆหน่วงๆนิดนึงในช่วงแรกของเดือนนะคะแต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยอุ้มคิดว่าสักต้นเดือนสักแป๊บหนึ่งเนี่ย สักประมาณวันที่10หรือวันที่7วันที่8ตรงเนี้ยความสัมพันธ์ของคุณสองคนน่าจะดีขึ้นน่าจะโอเคกันมากขึ้นนะบางคู่บางคนอาจจะได้มีการเจอกันมีการพบปะกันมากขึ้นนะมีการพูดคุยกันมากขึ้นมีการอะไรยังไงกันมากขึ้นเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจากไพ่ที่ขึ้นมานะมันมีไพ่เหมือนมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่นะหรือว่าอาจจะเป็นเด็กที่เข้ามาในความสัมพันธ์นี้เนาะผู้ใหญ่ก็อย่างเช่นพ่อแม่ญาติพี่น้องก็บอกว่าเอ๊ะมีแฟนหรือยังหรืออะไรแบบไหนหรือว่าจับคู่ให้นะคะแล้วก็จะมีเหมือนแบบว่าเป็นเด็กเข้ามาหรือว่าคนรุ่นราวคราวเดียวกับคุณเข้ามาเหมือนเขาเข้ามาจีบคุณแต่ว่าเขาเข้ามานานแล้วแหละแต่ว่าอุ้มคิดว่าถ้าคุณสองคนนั้นโฟกัสในความรักซึ่งกันและกันมากพอไปด้วยกันและกันจับมือกันแน่นพอคุณสองคนจะมีกันและกันและเดินไปด้วยกันได้ซึ่งเรื่องของคนอื่นๆนั้นไพ่6เหรียญคว่ำดังนั้นคือแบบไม่ต้องสนใจไม่ต้องอะไรใดๆทั้งสิ้นโฟกัสในความรักความมั่นคงที่มีให้แก่กันและกันแค่นั้นเป็นพอค่ะทุกคน ส่วนไพ่อยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมเป็นไพ่ The World นะคะ และเป็นไพ่ Queen ถือถ้วย พวกคุณสองคนเกิดมาคู่กันอยู่แล้วนะ ดังนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรอย่างไงเยอะ ก็คือคู่กันอยู่แล้วอะทุกคน ดังนั้นก็มีหน้าที่แค่ว่าเดินไปด้วยกันและทำทุกอย่างทำทุกวันให้มันเป็นวันที่มีความสุขด้วยกันทั้งคู่แค่นั้นเองนะคะ โอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะทุกคน ขอให้ทุกคนนั้นราบรื่นนะ แล้วก็ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้เนาะ อุ้มอ่านไพ่รู้เรื่องบ้าง <laughs> ไม่รู้เรื่องบ้างนะ เพราะว่าห่างหายจากการอัดคลิปไปค่อนข้างที่จะนานมากๆจริงๆเนาะ ถ้าเกิดว่าใครติดตามอุ้มเนาะ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยคือคุณแม่อุ้มเนี่ยผ่าตัดนะคะ แล้วก็มีการ follow up มีการอะไรต่างๆนานาหลายอย่างนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาสภาพจิตใจอุ้มคือแบบไม่ไหว เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะ เรื่องของคุณแม่ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราเป็นลูกอะเราก็รู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคอะรู้สึกแบบเอ้ยกังวลเครียดเครียดมากๆนะคะ อาจจะแบบไม่ได้มีอารมณ์ในการอัดคลิปหรืออะไรไงสักเท่าไหร่นะคะ ในตอนนี้ว่างแล้วโอเคแล้วก็มาอัดคลิปให้กับคุณดูเนาะ แต่ก็ยังมีนัดไป follow คุณแม่ในวันที่ 7 ที่จะถึงนี้อีกนะคะ ดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับอุ้มด้วยเนาะ ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ กดไลค์ Subscribe ให้กับอุ้มด้วย แม่นไม่แม่นก็เมนบอก คอมเมนต์บอกกับอุ้มด้วยนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เวลาที่อุ้มลงคลิปจะได้มีการแจ้งเตือนเนาะ เพราะหลายๆคนจะมาบ่นกับอุ้มในไลน์ประจำเลยว่าไม่มีการแจ้งเตือนเลย ไม่มีอะไรยังไงเลย คืออันเนี้ยคืออุ้มแจ้งเตือนเต็มที่นะ อันนี้อุ้มยืนสองขาเลย นั่งยืนยันนอนยันเลยว่าแบบฉันลงคลิปนะ แต่ YouTube ไม่แจ้งเตือนในบางทีบางครั้งอะไรเงี้ย แล้วแบบถ้าไม่กดกระดิ่งไว้อะหรืออะไรยังไงไว้ บางทีกดกระดิ่งไว้ บางทีก็แบบ เหมือน YouTube จะลืมฉันนะประมาณนั้นนะคะ ดังนั้นก็ขอให้ทุกคนนั้นก็ไม่มีอะไรมากมายอ่ะ สุดท้ายก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้เนาะ เช่นเคยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักไลน์หรือว่าทักเฟซเข้ามาได้เนาะ เดี๋ยวอุ้มขึ้นไว้ให้นะคะ หรือว่าใครจะทักมาทาง IG ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ แต่ว่า TikTok เนี่ยประเด็นคือว่าอุ้มไม่รู้จะอัดคลิปลงยังไงดี ไม่รู้จะตัดคลิปยังไงดีนะคะ ดังนั้นก็อาจจะลงประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันนะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ดูมาจนจบคลิปนี้วันนี้ไปแล้วนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆทุกคนมีความสุขในความรักความสัมพันธ์นะ ขอบคุณค่ะ